ซึ่งถ้ามาพูดถึงเรื่องของการเขียนบำบัดอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่ว่าเขียนระบายลงไปเฉยๆถูกป่ะ
อือหืออือหืออือหือ
เออเพราะบางคนจะคิดว่าแบบว่าอ๋อจริงๆก็อาจจะเป็นแค่การเขียนแบบทิ้งประโยคแย่ๆลงไปหรือด่าใครสักคนลงไปอะไรแบบนี้
อือหือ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 
อ่า
ซึ่งมันเป็นแบบนั้นไหม
มันสามารถเป็นได้ถ้าเกิดมันเป็นจังหวะที่รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว
โอเค
อืมอืม
ใช่แต่มันมันเป็นอย่างนั้นเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเกิดการปะทะหรือส่งอะไรออกไปที่มันอาจจะ
อืม
hurt ทั้งเราและคนอื่น
อืม
อ่
เนาะ
อื
า
ใช่
ม
แต่นอกจากระบายที่มันมันยังเป็นแค่ขั้นแรกอะค่ะแบบ
อืม
เอาออกเนาะมันคือการที่มันเป็นการประมวลความคิดแหละ
อืม
ว่าเอ้ยเรา จากที่เราคิดวนๆอยู่ในหัวนี่มันมีอะไรบ้าง มันคือการร้อยเรียงเรียบเรียงความคิดสมัย
อืม อืม
แล้วก็อย่างสุดท้ายที่มันจะได้จากสิ่งนี้ที่เราชอบคือมันเป็นมันเป็น self regulation อะมันคือการกำกับดูแลตัวเอง เหมือนกับว่าเป็นความรู้สึกว่าอุ๊ยเวลามันมีปัญหา
อืม
จากที่ปกติสมมุติแบบตีอกชกหัวอะ
อ่าฮะ
ถ้าเกิดเราอะโอเค มาแบบโอเคเปิดขึ้นมา มันเหมือนมันจูนตัวเองเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยบางอย่างอะ
อ่
อืม
อ่าแล้วก็
า
อืม
ค่อยๆเอาออกมาเนาะช่วงแรกๆเราอะเป็นเมื่อก่อนจะเป็นค่อนข้างเยอะตอนยังไม่ค่อยรู้วิธีดูแลตัวเองแบบเขียนไปร้องไห้ไป
อืม
โอ้
แบบแย่มากแบบคือสมุดบันทึกเมื่อก่อนเป็นแหล่งแบบ หลุมดำ
อืม
เป็นหลุมดำของเราเออแต่ว่าพอมัน
อืม
มันค่อยๆเอาออกมาจนหมดแล้วก็ค่อยๆเขียนออกมาจนมันสงบลงแล้วมันจะมี
อืม
อะไรบางอย่างที่มันตกตะกอนกับตัวเองได้และเรารู้สึกว่าเราอย่างน้อยเรายังเป็นเพื่อนตัวเองในจังหวะนั้นหรือ
อ่า อืม
อืม
เราได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น
โอเค
มันก็เลยรู้สึกว่า จุดแรกก่อนจะเริ่มเขียนกับจุดตอนที่มันเขียนเสร็จอะ มวลมันมันสบายขึ้นมันเบาขึ้นมันจะรู้สึกว่าฉันก็ดูแลตัวเองได้
อืม